โอ้ย เอาละ เดี๋ยวถอดกางเกงก่อนไหม อันนี้ต้องลง มา สวัสดีครับน้าๆคนละคันทุกท่านครับพบกับผมนะครับ ไส้ไก่หมักปลายิ้มครับ คลิปนี้นะครับ เหยื่อที่จะใช้ก็เป็นนี่เลยครับนิลจ๋านวลจ๋านะครับ แล้วก็ เกี่ยวด้วยไส้ไก่หมักปลายิ้ม นี่ครับเพิ่ม สินค้าตัวใหม่ครับน้องใหม่นะครับ มันหมูหมักปลายิ้มครับ เราจะเพิ่มความหอมด้วยนี่ครับผสมตัวนี้ด้วยเข้าไป หัวเชื้อสูตรเทพลูกตาลครับ หนึ่งถุงหนึ่งถุงนะครับผสมกัน จากนั้นขาดไม่ได้ครับที่นี่ ต้องเจอนี่เลยหัวเชื้อกลิ่นทุเรียนครับ ที่นี่ถือว่า ใช้ดีครับ สำหรับหัวเชื้อกลิ่นทุเรียนอ่างคลองน้ำไหล ผสมลงไปครับ โอเคมาแกะเลย ไป ยกกล้องไปตั้งที่เลย ค่อยๆนะระวังกล้องด้วย มา เฮ้ยของจริงเอาวางนั่นก่อน วางสวิงก่อน
เรือมาปลากินไปแล้วแบบนี้ไหม
ใช่ แล้วจะเปลี่ยนเหยื่อเลยอ่ะ ดึงคันแรกขึ้นคันนี้ป๊าบเลย โอ้โห
นะครับพี่สาธิตจะลงเยอะนะครับ มันยึดถูก
ของแรงจริงๆ
จันเล็กพี่นวลจันเล็ก
<laughs> ค้ำเอวแล้วอ่ะ
เขาบอกว่านวลจันเล็กที่สุขใหญ่เขาว่า
โอ้ เจอที่นี่ต้องได้ค้ำเอวเลยนะครับปกตินี่จะไม่ค่อยค้ำเท่าไหร่ ดู
หลังมาตรงต้องครับสาธิตครับผม ตรงนี้มีตอนะครับตอมันจะลาดอย่าให้ออกไปขวานะครับ
มันจะว้าบลงไปไหมเนี่ยทำเนี่ย
หน้าผาครับสาธิตครับ
หนักจริงหนักจริง ไม่ยอมง่ายๆครับ มาตั้ง กล้องเลย ตั้งกล้องถ่ายเลยดิ เตรียมตักให้ดีนะ ฮะ ยืนดีๆไม่เป็นไรเปียกใช่ไหม ผมไม่ยอมเว้ย ผมไม่ยอมโผล่หัวเลยนะตัวเนี้ย
พี่ ขึ้นมาจากน้ำบ้างพี่
มันไม่ยอมเลย
นวลจันทร์เล็กเขาบอกว่านวลจันทร์เล็กยี่สกใหญ่พี่
เนาะ
ไม่รู้ว่าอัดนวลจันทร์ยังไงอัดไม่ขึ้นสักทีใช่ไหมพี่
มันไม่ยอมยังไม่เห็นหัวเลย มีต่อไหมเนี่ยแถวเนี้ย
มีต้นนี้ล่างข้างล่างนะพี่ระวังนะต้องขึ้นพี่ต่อยขึ้นมาเลย
มาเล่นทางนี้ได้ไหม
ใช่ใช่มาเล่นนี่ดีกว่ามาเล่นน้องผ่านสะพัดต้นนี้ล่างมาดีกว่า
ไปปุ๊บ
ได้เลยพี่ตรงเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวปรับกล้องอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันก็เหนื่อย แต่เล่นมากก็ไม่ดีนะเนี่ย โอ้
ขึ้นมาดีกว่าพี่
อยู่ยากก็พอมันนะ
นั่นแหละนั่นแหละตรงนี้แหละ น้ำมันจะออกหน้าไปมันจะเป็นตอตัด
มาทำคืนดีกว่ามั้ง
นั่นแหละนั่นแหละพี่ตรงนั้นแหละ
ไม่เห็นหัวมันเลย โอ้โหนวลจันทร์เอาเร็วเร็วเตรียมตัวสวนเตรียมตัวสวน สวยสวยสวย โอ้ยอย่าช้าอย่าช้า อย่าช้า มันได้มันสะดุ้งครับ ยาวเลยนะเนี่ย อีกทีนะรอบเนี้ยช้า ไปนู่นแล้วเว้ย เอ้ย ลอยหัวไม่ลอย ลอยแล้ววะ โอ้ยปากบนด้วยอ่ะเฮ้ย เข้าไป เข้าไปหาไว้เลย โอ้โห งานนี้มี10โอ้โห ดู โอ้โห แต้มนี้นี่ โอ้พักใหญ่เลย สังเกตที่ปาก นี่ ใหญ่จริง น้องนวลที่นี่ใหญ่จริงครับ นี่ จัดเข้าไปครับไส้ไก่ปลายิ้มทำงาน เต็มปากครับ โอ้โห โอ้ยระวังช้ำ ฮึบโอ้โหยกไม่ขึ้นอ่ะ ช่วยยกด้ามให้หน่อย จับยกด้ามนะ อึ๊บโอ้ โอ้ อุ้ย สุดยอดนะนี่ เดี๋ยวตอนเย็นจะถ่าย ลงเล่นน้ำ จับสวิงตามมา ดูลูกสวิง น้ำอีกแล้วครับ ตามมา สักพักนึงเนี่ย อะไรไม่รู้นะ
โอ้ปลาเก่ง
ของเขาก็กินเดี๋ยวของเราก่อน ปล่อยไว้ก่อนนั่นน่ะ เฉยเลย ปั๊บเอาเลย เราออกมาก่อน นี่ปลาอะไรวะเนี่ย สวายเหรอ อุ้ยปลาจีน <laughs> ของใหม่ ของใหม่ จับไป สำเร็จถึงแต้มครับ นี่ เห็นไหม โอ้ โหเอาไป ไปเลยไปเลย เดี๋ยวเยอะๆให้ลุงเขา ไปปลาจีนใส่ใช้ครีมด้วยนะ แม่ของลุงเขาจับแล้ว ขวาให้ด้วย โอ้ นี่ครับ ของลุงเขาเจอนี่เลยโอ้โหตะเพียน ไส้ไก่นะครับเนี่ย ไส้ไก่ไปยิ้มทำงานอีกแล้ว โอ้โหไม่แน่ใจว่าแต้มแรกของน้ำไหลเลยหรือเปล่านะครับ สำหรับสายพันธุ์นี้โอ้โห สุดยอด สำหรับ ตะกร้อที่ใช้นะครับนี่เลย ชิ่งยาวก็ประมาณสัก10 เซนนะครับ ท้ายขอบนขอหนึ่ง ตาเบ็ดวันนี้ก็ เบอร์10ครับ9ก็มีส่วนใหญ่จะเป็นเบอร์9แล้วก็เบอร์10นะครับ ใหญ่กว่านี้เดี๋ยวจะเหงาแค่นี้ก็ เอาอยู่นะครับลงทุนลงน้ำนิดหน่อย เดี๋ยววิธีเกี่ยวไส้ไก่หมัก เกี่ยว ตัดเป็นชิ้นนะครับ ชิ้นก็ขนาด นี่นะครับ ข้อนิ้ว นิดๆนะครับเกี่ยวสับไปสับมาแบบนี้ สับไปสับมา จังหวะสุดท้ายก็ให้เงี้ยงมันโผล่นะครับ นี่ครับ เงี้ยงโผล่แบบนี้บีบ บีบนิดหน่อยแค่นี้ครับ เอามันสำหรับเบอร์ เป็นเบอร์9ก็จะชิ้นใหญ่มานิดนึงนะครับ นี่ เพิ่มทางเลือก เกี่ยวให้ทะลุไปเลยเหมือนเกี่ยวเม็ดโฟมครับ นี่แบบนี้ครับ มันเกี่ยวเม็ดโฟม ประมาณนี้ อ่ะ ทีนี้ก็ ปั้นได้เลย ปั้นวิธีปั้นก็ปั้นธรรมดาเนี่ยนะครับ เอาเหยื่อไว้ข้างนอกนะครับไม่ต้องเอาฝังไว้กับ พวกในตะกร้อนะครับในลำนะครับ ปั้นเลย นี่ แบบนี้ครับ สองขอไส้ไก่ขอล่าง มันขอบน มันหมูนะครับ ตีเหยื่อได้เลยครับแค่นี้ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะครับ ผลงานวันนี้ถือว่า ประทับใจครับสำหรับไซส์ของมันนี่โอ้โห เดี๋ยวผมจะพาไปหาเมนูเด็ด สำหรับเย็นนี้ครับ เดี๋ยวเราจะ นู่นเลย เข้าไปข้างในครับ ดูสิจะมีอะไรช้อปปิ้งบ้างในป่า เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่ได้แล้ว
นี่สวยไหม ได้ไหม
ได้ครับ
เอาแล้วนี่ มาจัดไป นี่ อีกหางหนึ่งพอ ฮะ
อันนี้เหรอ
เมื่อวาน แก่เหรอ เดี๋ยวแข็งไอ้ ถ้ามันใหญ่เกินมัน แข็งมันไม่เผาไม่หวานหรือเปล่า นะ คือมาแป๊บเดียวได้แล้วนะ เมนูเย็นนี้ เมนูเย็นนี้ จริงๆเลยนะ อุ้ยเดี๋ยววะ ตกใจหมดเลย ระเบิด ทำท่าจะลั่นจริงๆเลยนะ นี่ ตอนนี้ก็เผาแบบ จะได้ที่แล้วนะอ้าว พอมันดำงี้แล้วเอา ขั้นตอนต่อไป วิธีทำหน่อหวานสดๆจากฟาร์ม แล้วก็แกะ แค่นี้ก็กินได้แล้วนะ ต้องเผา เราต้องเผาเพิ่มอีกสักหน่อยนะ
ไม่ต้องเผาแล้วก็ได้นะ
เอางั้นเลยเหรอ เราก็จะปอกแบบนี้แหละครับ เดี๋ยว ขอเทสหน่อยสิ โอ้ร้อนร้อน หวานจริงนะ ไม่ได้โม้เลยนะ สุกแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ หน่อเผา เผาแบบ เผาแบบด่วนเลยนะเนี่ย กินได้เลยนะเนี่ย ดู สดๆร้อน เผาอีกสักหน่อยก็ดีนะ เขาเรียกว่าอะไรมันหืนมันหืน อีกนิดอีกนิด เดี๋ยวเผาซ้ำได้เลยฮะ ไม่อร่อย แต่เกือบกินได้แล้ว เกือบกินได้แล้ว ต้องเอาให้นานกว่านี้อีกเอาให้มันไหม้เลยกว่านี้ เอาใหม่เอาใหม่หลังจากกินแล้ว มันยังไม่หวานอ่ะมันยังหืนนิดๆอ่ะ นี่แช่น้ำแน่ กูรูเขาบอกว่าต้องแช่น้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค งี้นะครับแช่น้ำเปล่าอย่างนี้นะไม่ต้องต้มแล้วนะ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันจะหวานไม่หวาน เอ้ย ไปไหนละ เจอไหม ปลาใหญ่น่าจะพุ่งออกไปนู่นนะเนาะ โอ้โหมันติดอะไรไม่รู้สองสามเขายึดกัน เอาขึ้นแล้วจับไว้เจเอ็นแล้ว จับไว้จับไว้ เดี๋ยวจะพาไป เล่นน้ำกับน้องนอนครับ กินข้าวแล้วครับ ครับผมกินกันเลย เย็นๆนี่แหละ อาบน้ำก่อน ความใหญ่ ตัวนี้ ใหญ่จริงครับตัวนี้ อาการแย่เหมือนกันนะท่านเนี่ย ใส่กระติก โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวเราไปดูอีกตัว มาตามมา ค่อยเรามาอย่าล่วงนะ ยังไม่ใจ แรงตัวนี้แรง โอ้ ฉีกซะละมั่งปากอะ โอ้โห เอาปล่อยมัน เดี๋ยวนี้เราไม่ยุ่งมาละ เดี๋ยวผมจะพาไป ทำเมนูเย็นนี้นะครับ ปลาทอด จะทำปลากัน เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ แก้มช้ำ3ตัวเต็มหม้อ โอ้โหยังหนา โอ้โห ดู สีสัน นี่แก้มช้ำนะครับเนี่ย อุ้ยอะไร เจ๋วเจ๋ว เต็มหม้อ สวยจริงๆได้เวลายุง มื้อเย็นแล้วนะครับยุงก็เยอะ นี่คือเมนู แก้มช้ำทอดครับสุดยอด เดี๋ยวขอดูก่อน ไข่เต็มท้อง ปลาชนิดนี้ทอด อร่อยมากครับ เข้มข้น กลมกล่อม ดูไข่ ปลาสดๆ สุดยอด มาทีนี้มาชิมหน่อหน่อย โอ้ ยุงเยอะ น่าจะหวานแล้วนะรอบนี้รอบแก้ตัว แช่น้ำไปแล้ว ได้ หน่อเผา สุดยอดครับ อ่ะกินข้าวครับโอเค ใช่ วันนี้เราจะเป็นไส้ไก่สองขอเลยนะครับ นี่โอ้โห สวยงาม โอเค